สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะก็เกิดจากการที่นักศึกษาหลายๆคนเนี่ยมาถามว่าอาจารย์คะอาจารย์ครับทำยังไงให้การกำหนดระยะเลขหน้าเนี่ยเป็น2เซน2เซนเหมือนที่คู่มือต้องการก็คือจากด้านบนขอบกระดาษลงมาถึงเลขหน้าเนี่ย2เซนแล้วก็ด้านขวา2เซนด้านบนผมทำได้ครับแต่ด้านขวาเนี่ยทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาก็คือการกำหนดระยะเลขหน้าในเอกสารของโครงงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง อันนี้คือข้อความจากคู่มือการจัดทำโครงงานและปริญญานิพนธ์ของคณะเกษตรศาสตร์นะคะก็จะเป็นเรื่องของการ ทำรูปแบบแล้วก็ข้อกำหนดในการพิมพ์ต่างๆนะคะก็คือมีการกำหนดระยะของขอบกระดาษอันนี้นักศึกษาทำเป็นกันอยู่แล้วนะคะเราก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้กันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการกำกับเลขหน้าซึ่งในคู่มือบอกไว้ว่าหมายเลขหน้าให้อยู่ที่มุมด้านขวาโดยเว้นจากขอบกระดาษบนและขอบกระดาษด้านขวาถึงตัวเลขเนี่ยในระยะ2เซน ทำยังไงนะคะเพราะว่าเวลาที่อาจารย์ตรวจเล่มเนี่ยปริ้นออกมาแล้วไม้บรรทัดเท่านั้นนะคะไม้บรรทัดจะมาวัดเลยว่าได้2เซนจริงไหม ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการใส่เลขหน้านะคะก็ไปที่เมนู Insert ค่ะ แล้วไปที่ Page Number เราจะใส่เลขหน้าที่มุมขวาบนนะคะเราก็จะเลือกที่ Top of Page แล้วก็ ที่มุมขวาค่ะ อันนี้คือการใส่เลขหน้านะคะใส่เข้าไปแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนฟอนต์ ใส่ขนาดเข้าไปค่ะ ก็เลื่อนลงไปดูนะคะก็จะมีเลขหน้าอยู่ทุกหน้านะคะ ทีนี้ ในการใส่เลขหน้าเนี่ย ในหน้าแรกของแต่ละบทนะคะหน้าแรกของแต่ละบทเนี่ยจะไม่มีเลขหน้าอยู่จะไม่ปรากฏเลขหน้าอยู่ แต่ว่าหน้าอื่นๆก็จะมีเลขหน้าปกติเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาที่เลขหนึ่งออกนะคะ ก็จะไปที่ Header and Footer นะคะแล้วก็เลือก Different First Page นะคะเลขหน้าก็จะหายไป แต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือ ในคู่มือที่บอกไว้นะคะเมื่อกี้ว่า ด้านจากระยะขอบด้านบนจะต้องห่าง 2 เซนแล้วก็ด้านขวา 2 เซนทีนี้ด้านบน 2 เซนทำยังไงนะคะ ตรงนี้ค่ะ header from top ค่ะ เราก็เลือกเลย ให้เป็น 2 เซนนะคะ ระยะห่างตรงนี้ก็จะเป็น 2 เซนและโดยที่เราดูจากตรงนี้ค่ะ ไม้บรรทัดตรงนี้นะคะ ระยะเป็น 2 เซนทีนี้ในระยะจากฝั่งขวามา โดยปกติแล้วเนี่ยระยะจากฝั่งขวานะคะ ระยะขอบมันจะเท่ากับการตั้งค่าของระยะขอบกระดาษ เราตั้งระยะขอบกระดาษตรงเนื้อหาไว้เท่าไหร่เลขหน้าก็จะเท่านั้น แต่เนื่องจากว่าในคู่มือกำหนดไว้ว่าให้ด้านขวาและด้านบนเนี่ยห่างจากขอบ 2 เซน ด้านบนเราได้แล้วนะคะ 2 เซน แต่ด้านนี้ทำยังไงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ให้นับระยะเอาจากตรงนี้ขอบนี้มาถึงตรงนี้ 1 เซน มาถึงตรงนี้อีก 1 เซน ก็ทำการเลื่อนตัวนี้ค่ะ ให้เป็นลูกศรสีขาวแบบนี้นะคะ ลูกศรสีขาวแบบนี้ แล้วกดเลือกที่ปุ่มตรงนี้ อย่าให้เป็นลูกศรสองทางแบบนี้นะคะ ให้เป็นลูกศรสีขาวแบบนี้ แล้วเลื่อนมา แบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะได้ ระยะจากระยะขอบเนี่ย 2 เซนแล้ว ลองเอาไปปริ้นนะคะ แล้วก็ดูว่าได้ 2 เซนจริงไหม ทำง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองใช่ไหมคะ เราก็จะได้ ระยะ หน้าเลขหน้านะคะที่ได้ 2 เซนจากด้านบนและ 2 เซนจากด้านขวาแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขึ้นอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนด้วย เพราะบางทีเราตั้งเป็น 2 เซนแล้วเนี่ย แต่ว่าพอปริ้นออกมาแล้วมันอาจจะมีการแตกต่างกันเล็กน้อย อาจจะเป็นเหลือ 1.8 หรือเกินไป 2.2 เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรามีการตั้งเป็น 2 เซนแล้ว แต่เราปริ้นออกมาแล้วเนี่ยเป็น 1.8 มันน้อยไป เราอาจจะต้องไปเพิ่ม ในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเป็น 2.2 เซน พอปริ้นออกมาแล้วมันก็จะได้ 2 เซนพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนด้วยนะคะ เราก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปวันหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ